สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ในการทำงานแม้เราจะระวังตัวและตั้งใจอยู่เสมอ แต่บางครั้งมันก็อาจเกิดเหตุการณ์ประหลาดๆขึ้นได้ เหมือนอย่างคนงานเหล่านี้ อยู่ดีไม่ว่าดี หาทำเรื่องบ้าระห่ำไม่ซ้ำใคร ตั้งแต่ใช้มืออุดแทงรั่ว ไปจนถึงการทาสี slow life ทำวันนี้เสร็จชาติหน้า นี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้น ที่เหลือจะปั่นสุดฉุดไม่อยู่เบอร์ไหน ดูต่อได้ในคลิปนี้เลย เครื่องบินร่วงจากเครน การยกเครื่องบินด้วยเครนอาจจะเห็นได้ไม่บ่อย เพราะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนจัดการเสมอ แต่สงสัยรอบนี้จะเป็นดวงซวยของคนขับจริงๆนั่นแหละ ขณะที่เขากำลังขับเครนยกเครื่องบินขึ้นมา ไม่รู้ว่าเครื่องบินน้ำหนักเยอะเกินไป ไม่ balance หรือแขนเครนไม่แข็งแรงกันแน่ ผลก็เป็นแบบนี้ โอ้โห ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้จริงๆ ทำเอาแขกมุงที่อยู่แถวนั้นถึงกับกุมขมับ เกิดอาการเซ็งเป็ดพร้อมกันแบบไม่ทันนัดหมาย แม้ไม่มีข้อมูลว่าความเสียหายแค่ไหน แต่งานนี้จ่ายกันอื้อซ่าแน่นอน แล้วฉันเลือกอะไรได้ ไม่รู้ว่าคนขับรถโฟล์คลิฟต์คนนี้ ลืมพกความโชคดีมาด้วยหรือเปล่า เพราะขณะที่เขาขับรถและค่อยๆดันเรือเข้าโกดังอยู่นั้น อยู่ๆตัวพ่วงกลับหลุดโบ๊ะออกมาทำให้ตัวเรือหายลอยลิ้วตัวปลิวเข้าไปด้านในด้วยความตกใจ เขาจึงรีบลงมาจากรถ หวังจะเข้าไปดึงเอาไว้ แต่รถที่ขับมาก็ดันไหลปื๊ดไปอีกทาง งานนี้เขาเลยต้องรีบวิ่งตามรถไปอย่างไวยังดีที่บริเวณนั้นมีรั้วกั้น และรถคันหนึ่งจอดเอาไว้ ก็เลยปลอดภัยหายห่วง ฮ่าโล่งอกไปที ทาสีเส้นถนนแบบคนชิล ปกติแล้วงานทาเส้นถนน เดี๋ยวนี้มักใช้เครื่องจักรช่วยในการขีดเส้น เพื่อความแม่นยำและรวดเร็ว แต่ไม่รู้ว่าชายคนนี้เขาเป็นคนละเอียด หรือเกิดอาการเบื่อ เศร้า เหงา เซ็งกันแน่ ดูสิคะ เจ้าตัวทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการค่อยๆทาสีด้วยมือของตัวเอง ราวกับว่าเป็นงานศิลปะที่บำบัดความเครียด และปลดปล่อยความเป็นตัวตนของพี่ท่านออกมา โอ้ยตายเพราะคุณ ถ้าจะจิ้มจึกๆแบบนี้ ชาติหน้าจะเสร็จไหมเนี่ย อุดรูรั่ว ถือเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วอึ้งไม่น้อย เมื่อชายคนหนึ่งพยายามที่จะอุดรอยรั่วของถังรถบรรทุกน้ำมัน ด้วยการใช้เสื้อตัวเองยัดรูและดันเข้าไป แต่ดูเหมือนยิ่งอุดก็ยิ่งไหลออกมา พอเห็นว่าไม่ได้ผลแน่ เขาเลยทิ้งความพยายาม แล้วดึงเสื้อออก ปรากฏว่าน้ำแตกเป็นน้ำตกเลยจ้า สู่ขิตที่แท้ทรู โอ้ยตาย ใครก็ได้ช่วยพี่เขาที ป่านนี้คงอยากร้องไห้แล้วละมั้ง โป๊กเดียวจอด ช่างปูกระเบื้องคนนี้มีอันต้องน้ำตาตกใน เมื่อตอนแรกจับปูนและวางกระเบื้องสดิบดีกะว่างานนี้สวยแน่ แต่เพื่อนตัวดีขี้แกล้งไม่ให้ความร่วมมือ ว่าแล้วก็ขอสลับสับเปลี่ยนค้อน หวังจะให้เกิดโมเมนต์ฮากลายเป็นว่าคดีพลิกโป๊กเดียวร้าวไปทั้งแผ่นทำเอาเจ้าตัวถึงกับอึ้งกิมกี่ พูดไม่ออกก่อนจะโยนค้อนออกไปด้วยความโกรธ แหมสนไม่รู้เวลามันน่าตีมือซะจริง ขอแค่นิดเดียว เรื่องมันก็มีอยู่ว่าชายคนนี้ต้องการจะเติมเครื่องดื่มลงในถังที่เตรียมไว้เลยค่อยๆไขตัวล็อกออกทีละนิดทีละนิดหวังว่าจะให้ไหลออกมาตามปกติแต่หลังจากนั้นสิคะเครื่องดื่มทะลักออกนอกถังไปแล้วทำเอาเจ้าตัวรีบกระโจนหนีออกมาแทบไม่ทันก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าต้องรีบปิดฝาก่อนนี่หว่าเลยพุ่งตัวเข้าไปปิดจนเรียบร้อยดีแต่เครื่องดื่มที่หกเมื่อกี้มันไหลนองเต็มพื้นไปหมดเขาเลยได้แต่เท้าเอวมองด้วยความเซ็งอย่างที่เห็นเฮ้ยคิดถึงตอนทำความสะอาดแล้วเหนื่อยแทนเลยค่ะ ติดแหงก คนเราเวลาตั้งใจทำงานบางครั้งมันก็เกิดความเพลินได้เหมือนกันอย่างช่างหนุ่มคนนี้ดูตั้งใจกับการออกเหล็กเอามากๆแต่หลังจากนั้นสิคะความฮาบังเกิดเพราะศีรษะของเขาติดแหงกกับเสาเหล็กอ้าวเฮ้ยงานนี้พอเพื่อนเห็นถึงกับฮากากก่อนจะเข้าไปช่วยตัดเหล็กออกจนนำคอของตัวเองออกมาได้สำเร็จโถโถ วันหลังดูหน่อยแล้วกันเพราะบางทีอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้จ้า เบรกผิดจังหวะ เหตุเกิดที่คอกสัตว์ของฟาร์มแห่งหนึ่งเมื่อคนงานอารมณ์ดีคนนี้กำลังสุดเหวี่ยงไปกับการทำความสะอาดคอกด้วยเครื่องจักรทุ่นแรงขับมาอย่างสวยแต่สงสัยจะมันเกินไปหน่อยพอเบรกปุ๊บรถเครื่องจักรที่เขาขับมาก็ดันกระดกขึ้นก่อนที่ฝุ่นสีขาวมหาศาลด้านในจะพุ่งขึ้นมากลบใบหน้าของเขาซะเต็มเปา แม้จะไม่ถึงกับยกล้อแต่เห็นแล้วก็อดขมคอแทนไม่ได้เลยค่ะ <coughs> ชั้นวางล้มเป็นโดมิโน คนเราเวลามันจะซวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดจริงๆอย่างคุณพี่คนนี้เองก็เช่นกันเดินเฉี่ยวชั้นวางนิดเดียวเอ็นล้มทันทีจะคว้าก็ไม่ทันเพราะมันถล่มต่อๆกันไปเป็นโดมิโนเลยนะสิ ความวินาศสันตโลมาหาถึงที่ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยแอดละปวดหัวแทนเลยอ้าวได้เวลาเก็บของแล้วก็พี่กลับดึกหน่อยแต่ยังดีกว่าเจ้านายมาพร้อมกับซองขาวแล้วกันนะจ๊ะ ปิดน้ำก่อนไหม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะซ่อมท่อประปาที่ไหนก็แล้วแต่อาจจะต้องปิดวาล์วน้ำก่อนทุกครั้งไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นแบบนายช่างเหล่านี้ที่มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงแบ่งหน้าที่ตัดท่อคนละฝั่งจนน้ำเริ่มพุ่งออกมาแล้วก็ยังไม่หยุดพอตัดเสร็จเรียบร้อยเท่านั้นแหละซ่าความชุ่มฉ่ำก็มาแรงดันน้ำมหาศาลจากทั้งสองทางปะทะเข้าหาพี่ๆทั้งสองท่านเข้าเต็มๆแถมน้ำที่เห็นไม่ใช่น้ำสะอาดซะด้วยเอ๊หรือว่าจริงๆแล้วเขาอยากอาบน้ำตอนทำงานด้วยนะ ดำผิดชีวิตเปลี่ยน อย่างที่รู้ว่าการขนส่งของหนักๆและมีการดั้มลงภายหลังต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไม่อย่างนั้นอาจจะวินาศสันตโลแบบคนขับนายนี้โดยขณะที่เขาขับรถบรรทุกมาและก็จะดั้มหินลงจากด้านท้ายลงมาปกติแต่ด้วยความที่ท้ายกระบะน้ำหนักไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ประกอบกับหินไม่ยอมหล่นลงมาตามแรงโน้มถ่วงโลกช่วงท้ายของรถจึงค่อยๆเอ็นไปข้างหลังและ เรียบร้อย ฝุ่นตลบกบอวนไปทั่วบริเวณ แม้จะไม่มีใครเป็นอะไร แต่อย่าลืมรีบยกส่วนท้ายขึ้นมาล่ะ เดี๋ยวซองขาวปลิวมาไม่รู้ด้วยนะ 1 2 3 บึ้ม อีกหนึ่งการทดสอบพละกำลังและความสามารถที่ไม่ควรเลียนแบบเป็นอย่างยิ่ง นั่นคือการโยนถุงขยะข้ามกำแพง อยากรู้ไหมว่าเพราะอะไร ไปดูพี่คนนี้เลย หลังจากนับจังหวะ 1 2 3 บึ้ม เรียบร้อย ทุกสิ่งระเบิด กระจายเต็มพื้นไปหมด อ่ะ งานนี้ได้เปลี่ยนจาก show off พลังแขน มาเป็นความอดทนตอนเก็บขยะซะแล้วสิ กระบะท้ายรถบรรทุกชนเสาไฟจราจร เกิดเป็นคนขับรถบรรทุกนี่มันต้องระวังรอบตัวจริงๆ เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะซวยไม่รู้ตัวแบบคนขับรถบรรทุกคันนี้ เพราะเขาลืมนำส่วนท้ายลง พอขับรถไปถึงสี่แยกไฟแดง ก็เลยชนเข้ากับส่วนบนของเสาไฟจราจรเต็มๆ ทำเอาโยกเยกไปทั้งต้น งานนี้เจ้าของรถที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ ก็ลุ้นตัวโก่งว่ามันจะถล่มลงมาไหมวะ แต่สุดท้ายก็เหมือนเสาไฟแข็งแรงดี ไม่มีล้ม ก่อนจะขับรถผ่านต่อไปด้วยใจระทึก ฮ่าหวิดไปแล้วไหมล่ะ ส่งของยังไงให้ลูกค้าจำ ปัจจุบันคนหันมาสั่งสินค้าออนไลน์มากขึ้น ทำให้บริษัทขนส่งต่างๆต้องทำงานหนักขึ้น เพราะต้องจัดการกับสินค้าจำนวนมาก แต่ถ้าจะให้ลูกค้าจำได้ตลอดชีพ คงต้องเป็นพนักงานแบบในคลิป เคลื่อนรถปุ๊บ สินค้าที่เรียงไว้ก็หล่นกระจายลงมาอย่างที่เห็น โหย งานหยาบก็มา ทำเอาคนที่อยู่ด้านนอกทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียว ล้มระเนระนาดขนาดนี้ สงสัยจะได้เวลาหางานใหม่แล้วค่ะ ก็รถมันแรง เป็นโมเมนต์สุดป่วนชวนกรี๊ดจริงๆ เมื่อชายคนหนึ่งจะถอยรถคันใหม่เอี่ยมลงจากหลังรถบรรทุก ไม่รู้ว่าคนขับใจร้อน หรือว่ารถมันแรงกันแน่ เพราะแทนที่เขาจะค่อยๆถอยลงมา กลายเป็นว่าพี่ท่านดันเร่งเครื่องแรงไปหน่อย ทำให้รถไถลลงมาก่อนที่ส่วนท้ายรถบรรทุกจะแตะพื้น ทำเอาพนักงานตกใจสุดขีด รีบตามไปหวังจะช่วยหยุด ก่อนที่ตัวจะปลิวลอยลิ้วไปติดกำแพงพร้อมกัน ปึ้ง เรียบร้อย โชคดีนะเนี่ยที่ไม่เป็นอะไรมาก แต่อย่าทำแบบนี้อีกล่ะ เดี๋ยวพนักงานหัวใจวาย ก็คนมันว่าง บางครั้งระหว่างการนั่งพักหลังจากก่อสร้างมา ก็อาจทำให้คนงานเกิดอาการเบื่อได้ แล้วจะเล่นอะไรดีล่ะ ว่าแล้วพี่คนนี้จัดใหญ่ไฟกระพริบ เอาเครื่องกระทุ้งดินมา จับมันนอนลงแล้วขึ้นไปขี่ แตกแตกแตก ปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยจ้า สนุกพี่เขาล่ะ สงสัยจะว่างจริงไม่ติงนาง เอาจริงๆก็ฮาอยู่หรอก แต่ถ้าเจ้าของไซต์งานมาเจอ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะคะ ไม่ไหวบอกไหว คนงานก่อสร้างมักมี skill เฉพาะตัวต่างๆอยู่แล้ว แต่งานนี้เห็นทีต้องบอกว่าอย่าเลียนแบบดีกว่า เพราะอาจจะสร้างชื่อได้ โดยพี่ช่างเขาก็รับไม้กระดานจากเพื่อนมากะว่าจะใช้ความโปรโชว์ความ balance สักหน่อย แต่ทันทีที่เขายกออกมา ก็เริ่มเซโลงังทีละนิดทีละนิด ก่อนจะเป็นอย่างที่เห็น โครม ร่วงปาไปแล้วต่อหน้าต่อตา นี่สินะที่เรียกว่าไม่ไหวบอกไหว รถบรรทุกยกล้อ งานนี้ไม่ได้มาโชว์กายกรรม หรือความสามารถพิเศษใดๆ แต่นี่คือความซวยจริงจังไม่จริงโจ้ เมื่อพี่คนขับรถบรรทุกลืมนำส่วนท้ายของรถลง ทีนี้พอขับผ่านป้ายหรือเสาใดๆก็เลยมีสภาพแบบนี้ อ้าว เอาเข้าซะแล้วสิคะคุณพี่ งานนี้เลยทำได้แต่ก็ค่อยปีนลงมาจากรถ ดูแล้วก็ลำบากไม่น้อย วันหลังก่อนขับออกมาก็เช็คนิดนึง ไม่อย่างนั้นอาจจะได้ลอยฟ้าแบบนี้อีกรอบนะคะ เหตุการณ์จากกระป๋องสเปรย์ ความอยากรู้อยากเห็นของคนเรามีอยู่ตลอด เหมือนพี่คนนี้เกิดความระห่ำอะไรก็ไม่ทราบ พยายามใช้ขวานจามไปที่กระป๋องสเปรย์ โป๊ะ กระป๋องโฟมก็ระเบิดออกมา เกาะตามหน้าตาและเสื้อผ้าเต็มไปหมด ลำบากตอนทำความสะอาดไปอีก แต่ทางที่ดีน้องๆหนูๆอย่าทำตามเด็ดขาด อันตรายมากๆเลยค่ะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ อีกหนึ่งสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่าความวินาศสันตโรอยู่กับทุกคน ไม่เชื่อดูคลิปนี้ ที่คนงานทำชั้นวางกระป๋องเครื่องดื่มล้ม และพยายามจะยกมันขึ้นมา ปรากฏว่าไม่ work เลยสักนิด เพราะกระป๋องหล่นกลิ้งเกลื่อนกลาดเต็มพื้น ไม่เพียงเท่านั้น ชั้นวางยังพังพินาศต่อหน้าต่อตาอีก โอ้โห ใจมันเจ็บซะจริง จบงานนี้หาวันต่อแต้มบุญกันได้เลย เผื่ออะไรๆจะดีขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยาก enjoy TopSib Box ที่เต็มไปด้วยขนมญี่ปุ่นแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย